พอดีวันนี้นะครับทุกคนเราก็ได้ทำการเอาน้องแดงอวบออกมาขับเล่นนะครับแต่รู้สึกว่ารอบมันจัดจังเลยวะทุกคนมันเป็นแบบรอบจัดเกินว่ะก็เดี๋ยวจะเอาเงินมาไปคันนี้หน่อยเพราะคันนี้ไม่ค่อยได้แบบดูแลเลยอ่ะดูดิชุดนี้อะไรแบบไก่กาเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับโอ้โหแดงอวบแม่งมาไม่ได้ว่ะอายเขาว่ะทุกคน โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ Infinity Bank นะครับพอดีวันนี้นะครับทุกคนเราก็ได้ทำการเอาน้องแดงอวบออกมาขับเล่นนะครับแต่รู้สึกว่ารอบมันจัดจังเลยวะทุกคนมันเป็นแบบรอบจัดเกินว่ะ เนี่ยรอบมันจัดเกินไปว่ะทุกคนแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะแต่ว่าตอนนี้คืออยากจะเปลี่ยนเม็ดเหลือเกินเหมือนเม็ดมันเบาจัดมันบิดมันฮืนฮืนคือง่ายๆคือตอนนี้เราประกอบขึ้นมาเป็น ลูกใหญ่นะครับก้านเดิมนะครับแล้วก็ข้างเนี่ยมันข้างเดิมๆนะครับข้างเดิมก็คือข้างที่เราเคยไล่ไว้เรายังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับเรายังไม่ได้แปลงอะไรนะครับผม
Okay.
เฮ้ยเชี่ยแม่งหน้าลอยวะแม่งแรงชิบหายโอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่พาไปขี่เล่นแถวๆนี้ไป warm run-in แล้วหน่อย โอ้โห โอ้แม่งเขาแรงเลยว่ะ โอ้โหเหี้ยทำไมเล่นไปแรงชิบหาย เย็ดโคตรเอาเลยว่ะแต่ว่าเม็ดมันเหมือนมันเบาเกินจริงๆนะ ชิบหายรีบไปไหนเนี่ยไปเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเข้าไปทางคลองน้ำแล้วกันนะครับเอ้ยมีตำรวจด้วยวะเฮ้ยไปแล้วกูไปละใครไม่ไปกูไปละ ใครไม่ไปกูไปละไอ้เหี้ยเม็ดมันเบาอ่ะเดี๋ยวต้องไปเพิ่มเม็ดหน่อยว่ะก็เดี๋ยวเราไปแวะร้านพี่ออฟแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปถามแกว่าแกมีเม็ดหนักๆหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้เม็ดมันเบามากนะครับเพราะว่าถ้าจะขี่ท้ายๆไม่น่าจะได้ผลครับถ้าขี่ต้นนะได้อยู่นะครับผมเราก็นี่ครับ
Okay.
เรื่อยๆครับ โหมันขึ้นไปนะเนี่ย110เดี๋ยว120แล้วแป๊บเดียวเองบิดแค่แบบแพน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 แป๊บเดียวเอง ก็เดี๋ยววันนี้เรามาทางคลองน้ำนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นฝั่งเขาเรียกว่าทางไปสวนสุขภาพนะครับซึ่งจะไปออกกำลังกายตอนเย็นก็คนค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอพี่วันนี้พี่มี โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับอย่าลืม add ไปเล่นกันด้วยนะครับพี่บอกเลยนะครับว่าตอนนี้เว็บเขาแจกดีมากๆครับแจกดีที่สุดเลยนะครับแม่งโคตรโก้ทุกคนก็ก่อนออกมาพี่นั่งเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงก็แบบไม่ได้เงินแบบชิวๆอะครับแบบได้โคตรชิวอะก็อย่างที่บอกอะไม่ได้เสียวาอะไรอยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบได้ชิวๆอะก็เดี๋ยวจะเอาเงินมาไปคันนี้หน่อยเพราะคันนี้ไม่ค่อยได้แบบดูแลเลยอะดูดิชุดนี้อะไรแบบไก่กาเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับโอ้โหแดงอวบแม่งมาไม่ได้ว่ะอายเขาว่ะทุกคน ไอพี่ก็จะจัดการ แล้วกันนะเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมีของแต่งอะไรมาเพิ่มก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เราเน้นขอเน้นกำลังเครื่องก่อนเราขอไล่เครื่องก่อนนะครับผมไล่เครื่องจบก็คือจบทุกอย่างนะครับผมเฮ้ย
Okay.
เอาอะไรน้อง เอากับพี่ปะล่ะโอ้แม่งไม่ไหวกับพี่ว่ะทุกคน ไม่ไหวว่ะเด็กมันไม่ไหวว่ะ ร้องอ่ะเจอพี่นี่แบบถึงขั้นร้องอ่ะแบบเฮ้ยเฮียพี่แบงค์ว่ะไม่เอาว่ะอะไรเงี้ยหยอกนะครับหยอกก็ run-in run-in หน่อย run-in run-in หน่อยเงี้ย ไงนะลืมนะครับน้อง @1688เกมมี S ตามหลังนะครับน้องชายอย่าลืมไปเล่นก็ด้วยนะครับผมไปแล้วจ้า โหแม่งบิดทีรอบแทบตัดไอสัตว์เอ้ย เบาเกินมาเม็ดอ่ะ โอ้ย แถวนี้เนี่ยเขามาปลูกป่าปลูกอะไรหินโอ้โหเชี่ยถ้ารถกูเหยียบเมื่อกี้นี่ล้อดุ้งเลยนะเนี่ย เย็ดรถซิ่ง ไงก็หลายๆคนแบบว่าแบบพี่แบงค์ครับแบบรีวิวไอ้นี่ให้ดูหน่อยอ่ะอันผาดอ่ะเดี๋ยวพี่ก็จะรีวิวให้ดูนะเพราะว่าคันนั้นอ่ะพี่แต่งหมดไปประมาณ30 ล้านนะครับทุกคนพี่ก็แบบ ช่วงนี้กรอบไปหมดแล้ว แบบไม่ค่อยจะมีตังค์ละ กรอบจริงหมดจริงอะไรจริงอะครับทุกคน แต่ก็แบบพยายามจะแบบว่าอยากจะมีทุกอย่างแหละอยากจะให้น้องๆได้ดูทุกอย่างแหละเพราะว่าบางคนอยู่ที่บ้านอย่างที่บอกนะก็อยากมีอยากอะไรบ้างแต่ว่าบางทีแบบทุนเราไม่ถึงหรือว่าอะไรเงี้ยนะผมก็พอมีกำลังผมก็อยากซื้ออยากทำให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็เรื่องรถนะครับทุกคนก็จะค่อยบอกว่าพี่แบงค์ครับชอบมากเลยที่พี่แบงค์ทำรถเองก็ขอบคุณมากแต่ก่อนพี่ก็ทำรถกันเองอยู่แล้วนะครับซึ่งแบบเวลาไปให้ช่างทำแล้วมันไม่ค่อยถูกใจครับลีลาบางทีเรา
Okay.
ลำเหมือนพี่ออฟอะชอบลำอะนั่นแหละมันช้าไงไอเราก็ใจร้อนอยากขับชิบหายห่าเราก็ต้องแบบ รีบจัดเองนะครับเดี๋ยวเฮ้ยเอ้ย เย้เองว่ารถพี่เอาปะวะแบบบิดกระแทกนี่ปังปังปัง ดูดิปังปังปังอะเบาเกินอะเม็ดอะ <laughs> ไม่มี GPS นะแบบนี้ วิ่งเต็มที่ก็น่าจะได้ประมาณ120 103เนี่ยแหละไม่เกินเต็มที่ไม่เกิน140ไปลั่นอย่างเงี้ยนะถ้าจะให้แบบว่าได้ร้อยสัก160อย่างเงี้ยต้องไม่ลั่นแบบนี้นะครับต้องแบบว่าโอ้โหออกไปอย่างเงี้ยจะได้ท้ายนะครับก็
Okay.
สำหรับใครไล่รถละโลพี่ก็แนะนำไล่เม็ดหนักไปเลยนะครับต้นไม่มีช่างหีแม่นะครับไปวิ่งเอาท้ายเอานะครับเพราะเขาหมอบกันหลายโลก็เล่นท้ายเอาสำหรับใครชอบขี่ในเมืองชอบต้นก็ไล่เม็ดเบาตาม step แล้วครับก็อย่างที่บอกนะครับน้ำหนักเยอะไล่เม็ดเบาน้ำหนักน้อยไล่เม็ดเยอะประมาณนี้นะครับผม ถ้าจะเอาท้ายด้วยก็ไล่เม็ดเยอะๆไปเลย <laughs> ประมาณนั้นแหละหลายๆคนก็บอกว่าแบบเฮ้ยพี่แบงค์แม่งไอ้เหี้ยอะไรนะ X Max อะมันรูปเม็ดเดิมจริงเหรอบอกจริงไอ้เหี้ย6เม็ดเดี๋ยวกูลือให้ดูก็ได้ถ้าไม่เชื่อที่วิ่ง100ล่าสุดตอนนี้วิ่ง 167.1 GPS นะครับผมก็ข้าง open พี่ทำได้อยู่เท่านี้ระยะทางประมาณ 1.3 กิโลเมตรนะครับถามว่าไวไหมก็ลองเอารถพวกคุณมาเทียบดูได้นะครับใครอยากลองไปหมอบก็รอดูพี่ได้เพราะพี่มีหมอบกันเรื่อยนะครับไปติดตามกันที่หน้า Facebook ได้ที่โชคบุตรจันทร์นะถ้าใครอยากลองไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปบ้านพี่ออฟก่อน ไปถามหาเม็ดก่อนพี่ออฟมีเม็ดหรือเปล่า แม่งเม็ดเบาเกินละ ดูดิ ดูดิดูแค่ฟังเสียงก็พอง่ายๆครับพีเซ็กที่ไหนครับแบบถ้าสมมตินั่ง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 แบบชะลอชะลอออกใช่ไหมดูนะบิดยกเลยนะเดี๋ยวดูนะ เราเข้าไปก่อน ไปยังไปยังดูนะดูนะ ดูดิ มีที่ไหนพีเซ็กบิดยกแบบนี้ผมถามคุณหน่อยดิอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่มีหรอกนะครับรถไม่ชักด้วยนะครับพี่บอกให้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับครั้งที่แล้วมันเป็น59ไม่ชักครับตอนนี้มันก็ยังไม่ชักเหมือนเดิมนะครับแต่ลูกใหญ่กว่านิดเดียวบอกเลยว่านิดเดียวนะครับแต่ว่าที่มันเป็นพิเศษมาคือเราทำฝาสูบเพิ่มนะครับผมเพราะว่าหลายๆคนจะบอกว่าฝาสูบเกี่ยวแล้วพี่ฝาสูบเกี่ยวนะครับเขาจะบอกว่า4จังหวะคืออะไรนะดูดอัดระเบิดคายใช่ไหมอันนี้ระเบิดดูดอัดคายอะไร
Okay.
<laughs> นั่นแหละนะครับผมก็เมื่อวานพี่อ๊อฟได้สอนอะไรพี่หลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์นะครับก็เลยรู้ว่าอ๋อที่ไหนได้ฝาสูบกับแคมเนี่ยมันมีผลเยอะมากที่ทำให้รถของเราวิ่งไม่วิ่งการเช็ค overlap ของเราว่ารถมันวาล์วเปิดปิดจะกักไอ้นั่นไอ้นี่ไว้ยังไงโอ้โหก็ใครอยากเรียนคอร์สก็มาเรียนที่พี่ออฟได้นะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนคอร์สทำพวกรถพวกนี้นะครับแกก็ค่อนข้างที่จะเซียนมากนะครับไล่ฝาเพราะว่าอีคันเขียวอีนะครับก็เป็นฝาเบ้าแคบนะครับแล้วก็ลูกหัวนูนแต่ทำไมวิ่งมีท้ายนะครับมีต้นแล้วก็มีท้ายตอนนี้คนเป็นที่คนงงมากนะครับคือแกเป็นคนคำนวณนะครับพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกคำนวณได้ยังไงนะครับก็เดี๋ยว พาแวะเข้าไปบ้านแต่ไม่รู้ว่าแกจะอยู่บ้านหรือเปล่านะ
Okay.
ไปพาเข้าไปดู พี่ครับ ดีครับ เม็ดเบาอ่ะพี่
แล้ว
จัดให้หน่อยมีเม็ดไหม
มึงไม่มีเหรอ
ไม่มีจัดไปจ้าโอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตให้พี่ออฟเขาจัดไล่ข้างให้พี่ใหม่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปลองหมอบกันดูครับเพราะตอนนี้มันเบาเกินนะครับทุกคนก็เดี๋ยวรอกันแล้วกันนะครับผมไป
Okay.
โอเคครับทุกคนก็สำหรับตอนนี้นะครับเราได้ทำการเปลี่ยนชามแล้วก็เปลี่ยนเม็ดแล้วนะครับแกไล่ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปลองกันเอาสัก300เมตรแล้วพี่ออฟไปแล้วพี่เดี๋ยวยังไงโทรหาครับไปเราลองสัก300เมตรชิวๆนะครับแบบบิดเบาๆแต่ตอนแรกมันเบาจัดเลย ตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้นหรือเปล่า โอ้โหแม่งยังแรงเหมือนเดิมไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยกำลังเครื่องมันเยอะครับไม่ได้อะไรอยู่ละนะ อ๋อแต่มันดีขึ้นมันดีขึ้นมันดีขึ้นว่ะทุกคนรู้สึกว่ามันดีขึ้นจริงตอนแรกอ่ะมันเหมือนแบบว่ามัน ตอนนี้ดีขึ้นครับตอนนี้ดีขึ้นตอนแรกมันเบาจนแบบว่ามันบิดแล้วมันไม่มีเนื้อมันแบบมันมีแต่เสียงแล้วก็แบบถามว่าหน้าร้อยมันลอยอยู่แล้วนะครับป้าเดี๋ยวพี่พาไปลองขับกันชิวๆแล้วกัน
Okay.
เป็นไงเนาะดีขึ้นไหมเนาะไปเดี๋ยวเราไปทางซ้ายแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดวาร์ปไปทางเลี่ยงเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็สำหรับตอนนี้เราได้ทำการมาถึงทางเลี่ยงเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะได้ทำการ
Okay.
มาลองใหม่นะครับรอบนี้พี่ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้ดีขนาดไหนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะจับระยะทางแล้วกันเอาสัก1 กิโลเมตรว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับก็ตอนนี้ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบแล้วชิว ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวเชียวก็ยังไม่รู้ว่ามันจะ วิ่งได้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรารอมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ไป เดี๋ยวขอซัดที่ยูเทิร์นหน้าแล้วกันนะครับเพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะรถเยอะสักนิดนึงนะครับผม แล้วมันเป็นทางโค้งด้วยอันตรายนะครับบอกก่อนนะครับว่าทางเลี่ยงตรงนี้นะครับฝั่งนู้นนะครับขึ้นเนินฝั่งนี้ก็ขึ้นเนินเป็นโคตรพ่อโคตรแม่งอะไรก็ไม่รู้นะครับต้องบอกว่าโคตรงงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันควรเห็นไหมฝั่งนี้ก็ขึ้นเนินฝั่งนู้นก็ขึ้นเนินเหมือนว่ามันเป็นทาง แบบเนี้ยมันเป็นทางแบบเนี้ยเหี้ยโคตรเหี้ยประมาณนั้นทุกคนมาเดี๋ยว พี่พาจัดการเลยก็เดี๋ยวเราจับเข็มไม้วัดกันไป จะได้ชัดเจนกันไปนะครับผมว่าระยะทางมันประมาณไหนวิ่งเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตจอดรถก่อนนะครับแล้วก็ทำการ reset เข็มไมล์ก่อนนะครับ reset เลย มา เริ่ม ไป 100 เมตร 200 เมตรวิ่ง101 300 เมตรวิ่ง120 400 เมตรวิ่ง130 500 เมตรวิ่ง135 600 เมตรวิ่ง140พอแล้ว700 เมตรวิ่ง145เอาละจ้า900 เมตรวิ่ง145เท่าเดิม เจ็บมา ไป โล2โล3ก็โอเคครับก็ ตอนนี้โล5แล้วเท่ากับว่าเมื่อกี้วิ่งอยู่ประมาณ140หน่อยๆนะครับก็เดี๋ยวเราต้อง run-in กันก่อนนะครับเราต้อง run-in กันก่อนนะครับแล้วก็เราต้องมาไล่ เม็ดอะไรกันเพิ่มกันอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าจะพูดยังไงอ่ะมันวิ่งได้ดีเหมือนเดิมแหละจะ150 160เหมือนเดิมแหละแต่ว่าต้องใช้ระยะทางแล้วก็เราต้องไล่ข้างใหม่ครับก็อันนี้คือเม็ดเบานะครับฟังเสียงนะครับ เนี่ย เม็ดเบานะ เม็ดเบาวิ่งขนาดนี้เดี๋ยวเราไล่เม็ดหนักขึ้นไปวิ่งกว่านี้นะครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยกดติดตามเพิ่มไปที่กระดิ่งเพิ่มไปที่หมดกดติดตาม Facebook ที่โชคบุญจันทร์ครับอย่าลืม add ไปด้วย @1688 เกมมีตัว S มี at นำหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ